รู้สึกว่า เอาจริงๆผมคิดมาตลอดว่าเขาคงแบบไม่ชอบคนอย่างเราหรอกอะไรอย่างเงี้ย ครับ
นาย
เฟิร์นเปิดใจให้นายไหม
อือหือ
เราได้เจอตัวหรือยัง
ก็ก็มีมีมีโทรคุยครับ
ไม่เจอตัว
คือหมายถึงตัวจริง
เจอเจอตัวแล้วครับ
เจอ ต่อหน้าอะไร
ยังยังยังไม่มีโอกาสทำงานทำงานกันทั้งคู่เลยครับผมก็ถ่ายละครแคนทางช่องสามอยู่ครับนั่นแหละ
แสดงว่าเพิ่งเร็วๆนี้เองใช่ไหมที่สารภาพ
ก็วันที่พี่หนุ่มออกอากาศผมก็เลยต้องรีบรีบโทรไป
นั่นแหละใช่ไหมที่วันที่หนุ่มปล่อยปล่อยโพสแล้วเราก็โทรไปเลย
จริงๆผมไม่อยากให้เรียกว่าหลุดโปนะผมกลับดีใจมากที่พี่หนุ่มทำอย่างนั้นนะแล้วก็
เปิดทาง
เปิดทางให้ผมแล้วก็ขอบคุณพี่หนุ่มมากจริงๆ เพราะว่า เขาก็คงรู้รับรู้ความรู้สึกที่ผมแบบอัดอั้นมา
นับจากปีวันนี้ต่อไปความสัมพันธ์ของเรา
นั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ เราก็ได้คุยกันมากขึ้น ได้แบบเปิดใจคุยหลาย ๆ อย่าง ได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็ เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณเขาเนาะที่แบบเขาก็ให้เกียรติเราขนาดนั้น
ถูกจับตามากขึ้นเนี่ย
ครับ
เรากดดันไม่นานในการที่แบบว่าเออจะอะไรกับเขาจะเดินหน้าจีบเขาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ครับ ผมพูดตรงๆนะครับผมเขินแล้วก็อายมาก <laughs> แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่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 ดีครับที่ที่เขาเขาได้รับรู้ครับ แล้วก็เอ่อจริง ๆ ผมก็แค่คิดว่าที่ที่ออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าเราเราอยากให้เกียรติเขาครับแล้วก็ รู้สึกว่าเราผมก็อยากทวีตเขาเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักคนหนึ่งตามแบบ ชีเอ่อตาม เหมือนคนทั่วไปครับได้ไปกินข้าวได้ไปอะไรได้แบบทำอะไรอย่างเปิดเผยครับผมก็ก็คิดแค่นั้นครับเอาจริงๆอันนี้ผมถือว่าเป็น เป็นก้าวแรกของผมครับที่ที่ผมเริ่ม ข้ามเส้นคำว่าเพื่อน แต่ว่าก้าวต่อไปเนี่ย ผมพูดตามตรงว่าผมไม่มั่นใจเลยว่าจะเป็นยังไง <laughs> ก็ฝากฝากทุกคนเลยครับฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน
ได้บอกได้บอกเขาไหมว่าเราพูดวันนี้ได้บอกเขาไหม
ก็มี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 พูดบ้างครับนิดหน่อยครับว่าเราเออเราเรามีงาน
ได้วิดีโอคอลหาเขาหรือยังคะในแบบเห็นหน้า
โอ๊ยปวดหัว
แล้วก็นายก็มีโอกาสได้พูดกับหนูก็สารภาพหลาย ๆ อย่างเหมือนที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ เราก็ได้คุยกันมากขึ้น ได้แบบเปิดใจคุยหลาย ๆ อย่าง ได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณเขาเนาะที่แบบเขาก็ให้เกียรติเราขนาดนั้น
แววตาเรามัน ช่วงพักๆหลังๆคือมันพีคไหมหรือว่าเรารู้สึกว่ามันก็เหมือน stable เหมือนเมื่อก่อน
ก็ก็ปกตินะคะ คืออย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์มันดีมาแบบหลายปีมาก ๆ เลย เพียงแค่แค่เรารู้สึกว่าอ๋อช่วงนี้ได้คุยกันมากขึ้นเป็นพิเศษแค่นั้นเองค่ะ
เขาคือก็โทรหาเราคุยกับเรา
ใช่
อยากรู้จักเรามากขึ้นหรือยังไงครับ
อันนี้ต้องไปถามเขาค่ะ
เออ
เฟิร์นเฟิร์นแล้วเฟิร์นรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้แบบเขาไปปรึกษาคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะมา แบบว่าอยากจะสานสัมพันธ์กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพิ่งรู้ตอนเขาโทรมาเล่าให้ฟังนะคะ
เขาก็มาสารภาพเลยว่าเขาไปปรึกษาพี่หนุ่มใช่ไหม
ใช่
ตอนตอนที่วางสายจากน้องนายไปเป็นความรู้สึกยังไงเฟิร์นยิ้ม หรือว่าแบบงงหรือว่ายังไงตอนนั้น
ก็
กรี๊ด
ยังยังค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้วางกันเร็ว ก็พอเขาพูดอะไรมาเราก็เลยมีโอกาสได้คุยหลาย ๆ อย่างเลย จนแบบ เออมันก็มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ มีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เรามองว่าประตูเปิด
ให้พี่
เรียนมาที่เดียวกัน
บอกเขาไปเขาไม่ได้หาย
งั้นพี่ขอไถ
อะไรนะ
ตั้งแต่บอกไปเขาไม่ได้หาย
ไม่ได้
ติดต่อได้ปกติ
ต้องปลุกเสกก่อน
ก็ติดต่อได้ปกติติดต่อได้
ปฏิกิริยาท่าทีของเขาในวันนั้นที่เราได้สารภาพไป
เงินจงมาทรัพย์จงมี
ผมก็เห็นเขาขำก็ยิ้มอย่างเดียว ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับฝากพี่ๆถามเขาด้วยกันเลยครับ
รู้สึกของเฟิร์นล่ะคะกับนายล่ะในเมื่อนายเขาแบบเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาความรู้สึกกับเรา มันมากกว่าเพื่อนแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่อยากเสียเราไปเขาอยู่กับเรา
เออเออจำได้แม่นเนอะ <laughs> ก็ก็เราก็รู้สึกรู้สึกดีค่ะ รู้สึกเป็นความรู้สึกที่พิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็รู้สึกพิเศษกับเขามานานแล้วหรือว่าเพิ่งไปแบบคลิกๆกัน
ก็หลังจากที่ได้คุยกันเนี่ยแหละค่ะ
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามตอนที่เขาโทรมาบอกว่าเขาจะจีบเราเราตอบอะไรเขาไป
หัวเราะจริงๆอย่างที่เขาพูดค่ะ เหมือนมันตกใจอ่ะ แล้วก็ก็ไม่รู้ว่าทำไมทำอย่างนั้นก็แบบหัวเราะไปก่อนอะไรเงี้ย
ทำไมหัวเราะหัวเราะมันเขินแก้เขินหรือยังไง
ก็ใกล้เคียงค่ะ
แล้วอย่างน้องนายให้ฝากให้มาถามว่า ถ้าเขาจะจีบหนูจะพร้อมให้เขาจีบไหมคะ
เออแล้วคน
หนูจะรับไหมคะ ถ้าเขาจะจีบแล้วหนูจะรับไหมคะ
ฮะ
น้องนายน้องนายฝากมาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะรับไหมคะ
อ่า อันนี้ขอไปบอกเขาเองดีกว่าค่ะ อยากให้เขาได้ยินจากปาก
มันจะจบเหมือนในหนัง Friend Zone ไหมคะ
อะไรนะ
คิดว่ามันจะจบเหมือนในหนัง Friend Zone ไหม
อยากให้จบครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
แม่แม่หมูว่ายังไงกับ
คุณแม่คุณแม่
ดีใจไหมแม่แม่เขาเชียร์เยอะนะ
เขาก็ก็ไม่ได้ถึงขั้นดีใจอะไร แล้วก็ไม่ได้รู้สึกนิ่งเฉยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนอะไรที่แบบ อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงอยู่กับสิ่งที่เราทำนะตรงนี้จริงๆ ผมก็เป็นคนอย่างนั้นเหมือนกันที่เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ผมก็จะอยู่กับตรงเนี้ยอยู่กับตรงเนี้ยอยู่กับคนรอบข้างผมอย่างตอนนี้พี่ๆทุกคนผมก็รู้สึกว่าเออผมยังไม่ได้คิดถึงอนาคตอะไร แต่ว่าเราทำปัจจุบันทำทุกอย่างตรงนี้ดีที่สุดดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังว่าเฮ้ยตอนนั้นเราน่าจะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้อะไร
ก่อนหน้านี้น้องนายมีเคยปรึกษาแม่หมูไหมหรือว่าบอกแม่หมูไหมว่าเออผู้หญิงคนนี้นะผมถูกใจนะอะไรอย่างเงี้ย
ฉันหมุนมาให้พี่
ไม่เคยพูดเลยครับ
ไม่เคยพูด
แต่ผมก็คิดว่าเขาน่าจะคนเป็นแม่เนาะสัญชาตญาณคนเป็นแม่ก็น่าจะรู้ ไม่งั้นก็คงไม่
เชียร์ไม่เชียร์
แต่แม่ก็เชียร์เยอะอยู่นะ
เอาเอาเบอร์แม่ผมไปถาม
เขาเป็นผู้ชายยังไง
เขา เขาเป็นคนเขาเป็นคนน่ารักค่ะ เป็นคนดีแล้วก็คือเขาไม่เคยน่ารักแค่กับหนูเขาน่ารักกับเพื่อนๆหนูทุกคนมาตลอดใช่
อย่างจริงๆคนก็บอกว่าทางมันเปิดตั้งแต่แม่แม่หมูเชียร์ให้จีบแล้วแม่หมูเปิดทางให้แล้ว
ซ้อมรดน้ำสังด้วยนะ
เออการแบบว่าแม่แบบเหมือนเปิดโอกาสให้เราแบบเหมือนสนิทกันรู้จักกับแม่ไปมาหาสู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบทางสะดวกทุกอย่างมันสะดวกมันเพียบพร้อมไปหมดเลย
ค่ะ
ตอบสิคะ
คำถามยาวมากคำถามถามว่าอะไร
ว่าแม่หมูแม่หมูเอ็นเราตั้งแต่วันแรก
แม่หมูไฟเขียวเอ็นดูเรา
ที่เขาเจอเรา
อ๋อ
แม่หมูไฟเขียว
ก็ก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เจอแม่อยู่กับแม่
แล้วได้คุยกับแม่ไหมหลังจากนายเขามาแอบประกาศชอบเราอุ้ยบีบฉัน
เออได้คุยค่ะ ก็โทรคุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วแม่ว่าไง
ไม่บอกหรอก
แต่ว่าก็คุยกับแม่แล้วถูกไหม
คุยกับแม่แล้วคุยกับแม่แล้ว
แล้วพอหลังจากนี้ไปความสัมพันธ์มันจะดูแบบเหนือไปอีกระดับจากเพื่อนขึ้นไปอีกระดับนึงนะเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็เป็นอีกอีกก้าวหนึ่งอะเนาะที่เฟิร์นก็ยังไม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็เป็นทิศทางที่ดีค่ะ แล้วก็อยากให้เราสองคนค่อยๆ คุยกันไปเรียนรู้กันไปแบบที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ธรรมดาที่สุดอะค่ะ
แต่เวลามันก็
เงินจงมา
จริงๆระยะเวลาตั้งแต่เราสนิทกับใบเฟิร์นมาแรงเชียร์จากคนข้างนอกก็แรงมากเหมือนกันมีผลไหมกับความรู้สึกของเราว่าเขาเชียร์ให้เราเป็นแฟนกันมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคือเราเราทำงานในวงการเวลาเราเวลาเราทำการแสดงอยู่แล้วก็แล้วแต่พอเลิกการแสดงเราก็จะรู้สึกว่าเราทิ้งความรู้สึกการแสดงตรงอย่างตรงนั้นแล้วใบเฟิร์นก็เป็นคนที่สอนผมในเรื่องการแสดงในเรื่องงานในเรื่องชีวิตหลาย ๆ อย่างเลยเขาก็เป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีต่อทุกคนที่เขาห่วงใยเพราะฉะนั้นเอ่อมีผลไหมตอนตอนนั้นอาจจะยังไม่มีผลแต่ตอนนี้ครับมีผลครับช่วยด้วย
ส่วนอันนี้
ที่เราถูกใจเขาตรงไหนนายอันไหนอันไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับเรา
อืม
เอาไว้เรียกทรัพย์
มันเยอะไปหมดเลยครับแต่มันก็ชอบก็มันก็ก็คือคือชอบอะครับในโดยรวมก็คือผมชอบเขาแบบไม่รู้ด้วยเหตุผลไหนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชอบคือเขาเป็นคนที่ที่ห่วงความรู้สึกทุกคนยกเว้นความความรู้สึกของตัวเองอาจจะมองข้ามไปผมก็เลยรู้สึกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาช่วยดูแลเขาเอง
เมตตากรุณา
ถ้าเกิดเขาอยู่ดูอยากอยากบอกเราเขาต้องดูอยู่
ทรัพย์จง
แต่เขาดูอยู่
เขาต้องดูไลฟ์แน่ๆเลยตอนเนี้ย
เอออยากบอกอะไรเขาคะอุ้ยได้คนมาดูเลยพอดีเลยค่ะ
ครับก็เอ่อ บอกอะไรดีครับฝากพี่ๆถามเขาได้ไหม
เออ
ถาม
เนี่ยอันนี้ถามเลยเนี่ยเฟิร์นดูอยู่ในทีวี
อ๋อ ถามเลยเหรอแล้วพี่ต้องเอาคำตอบให้ผมไม่ได้นะ
เออพี่เอาคำตอบมาให้
แสดงว่าวันนี้นายต้องใช้ความกล้ามากเลยนะ เพราะว่าเป็นการเปิดใจครั้งแรก
ใช่ครับแต่ขาผมสั่นมากเลย
อ่ะบอกเลยดิครับบอกเลยดิครับ
ครับ ก็ฝากพี่ๆถามแล้วกันผมแค่อยากรู้ว่าเขาแบบเขาชอบผมบ้างหรือเปล่า
โอเคนะ
เฟิร์นเปิดใจให้นายไหม
อื้อหือ
ตลอดตลอดตลอดที่ผ่านมา ห้า ปีที่รู้จัก
ได้ครับประมาณนั้นครับ
ส่วนอันนี้
ที่บอกเรื่องนึง
ครับได้ครับ
มันมันหลังจากที่มันออกไปอย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องแบบอักษรย่อหรืออะไรเงี้ยออกมาว่า
เอาไว้เรียกทรัพย์
เออน้องคนที่แบบที่เป็นข่าวอะไรเงี้ยมีแฟนแล้วนอกวงการแล้วเลิกแล้วหรอถึงมาแบบว่ามาแบบว่ามาเปิดใจคบกับคนเนี้ยเออตามจีบใบเฟิร์นเลยซึ่งคนก็เลยโยงมาเป็นเรา
อ๋อผมกับเฟิร์นเราเรายังไม่ได้เป็น
หมายถึงว่า
ตกลงอะไรกัน
ตามจีบไง
อ๋ออ๋อครับครับขอคำถามอีกทีได้ไหมครับ
ใจเย็นใจเย็นก็คือมันมีของเหมือนอักษรย่อหรือว่าคนมาปล่อยข่าวว่าแบบ
เงินจง
น้องคนที่เพิ่งเป็นข่าวกับใบเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
เหมือนจะมีแฟนอยู่แล้วเลิกแฟนแล้ว
อ๋อไม่มีครับไม่มีแน่นอน
เราจะยืนยันหรือว่าคนมันก็เลยโยงมาถึงเรา
แต่เขา โยงมายังเราเราคิดยังไงว่าเวลาเขาโยงมานะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไร
ไม่ได้รู้สึกอะไร
ใช่ที่ผ่านมาคนก็เป็นเพื่อนผมหมดเลยทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนอยู่เหมือนเดิม
คือยืนยันว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้มีแฟนมาก่อน
ไม่ได้มี
แฟนไม่ได้คบกับใคร
ครับก็เป็นเพื่อนครับทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนอยู่ทุกคนเลยที่ผมรู้จักในชีวิต
โอเคนะ
ครับ